เครื่องกันไปด้วย ต้องแข่งสายยนต์เครื่องกันระยอกเลย แปดล้อ ไม่หักไม่หักแต่รูดไปเฉย
ดีมันเป็นรถเปล่าไงมันถ้ามีตู้มาด้วยมันก็รูดเลย โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ บริษัทอะไรวะเมื่อกี้ ไหนนะเดี๋ยวเปิดกล้องดูที่ตั้งกล้องไว้อยู่
ไม่ไม่มี